ดังดวงตะวัน ไม่เคยทิ้งท้องนภา ดังดวงจันทรา ไม่เคยทิ้งฟ้า ราตรีผ่านกาลเวลา ล่วงมาจนถึง วันนี้ พ่ออยู่ตรงนี้ ไม่ทิ้งให้เราเดียวดาย
สู้เพียงลำพัง พ่อเหนื่อยและล้าเกินพอแต่ใจไม่ท้อ ยังหอบเราไปใน ทุกที่พ่อมันพร่ำสอน ให้เราทุ่มสร้างความดี ไม่ยอมถอยหนีคอยยิ้มให้กำลังใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ
หนึ่งชีวิต นำพาล้านคนไปสู่จุดหมายพวกเราทั้งหลาย พ่อคนเดียวช่วยกันจะได้ไหม รวมแรงพลัง สานฝันที่พ่อได้สร้างไว้
ให้พ่อผ่อนคลายสักนิดได้ชื่นใจ จะทำทุกอย่าง ให้ดีที่สุด แม้ได้เพียงเสี้ยวหนึ่งที่พ่อทำไว้ ทำดีทุกอย่างให้ถึงที่สุด และต้องทุ่มให้สุดกำลังของหัวใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยวแบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไกลเราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ หัวใจดังเพชรเด็ดเดี่ยวไม่เคยทิ้งเราให้โดดเดี่ยว แบ่งปันความฝันเดิมพันชีวิตให้เราได้เดินก้าวไป เราอยู่ข้างหลังได้เก็บเกี่ยวอย่าปล่อยทิ้งพ่อให้โดดเดี่ยวสู้เพียงลำพังคนเดียว ช่วยทำให้พ่อได้สุขใจ ให้รู้ว่าเรารักพ่อ แค่ไหน
ขณะนี้ ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้ว ขอเรียนเชิญทุกท่าน นั่งคุกเข่าประนมมือ ตั้งใจ กราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ กราบ กราบ กราบ
เดี๋ยวให้พวกเราทุกคนตั้งใจสวดมนต์บูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
ธัมมังนะมัสสามิ
ธัมมังนะมัสสามิ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ
สังฆังนะมามิ ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้า บัณฑิตทั้งหลายกล่าวว่า ศีลเป็นเบื้องต้น เป็นที่ตั้ง เป็นบ่อเกิดแห่งคุณงามความดีทั้งหลาย และเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวง บุคคลใด ชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้ว จะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริต จิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นท่ายังลงมหาสมุทรคือพระนิพพาน ดังนั้นขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจ กล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีรังวีโสโหทะเย
สาธุ กราบ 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 ลำดับต่อไป จะเป็นพิธีกล่าวคำถวายสถานที่ปฏิบัติธรรม สำหรับผู้แทนนำกล่าวคำถวายสถานที่ปฏิบัติธรรม เป็นภาษาบาลีและภาษาไทยในวันนี้คือ กัลยาณมิตร ปุณยนุช ธันยาภัทร์ หันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปภาคนมการังกะโรมะเส นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิ มะยัง ภันเต ธัมมะปะฏิปัตติยา เสนาสนานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ นิยาเทมะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ เสนาสนานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ นิพพานายะจะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สถานที่ปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับ สถานที่ปฏิบัติธรรม พร้อมด้วยบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อมรรคผลนิพพาน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ คณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาบุญ กับกัลยาณมิตรปุญญนุชธัญพัฒน์นะ และก่อนที่คุณโยมจะได้รับพรพระนะ ก็ขอให้ได้หลับตา ให้ได้รวมใจ ให้ตามตึกและเรื่องถึงบุญนะที่เราได้มา ตั้งใจถวายสถานที่ปฏิบัติธรรม ให้แก่เหล่าพระภิกษุสงฆ์และสามเณรที่สถาบันธรรมชัยแห่งครั้งนี้ ก็ให้ตามตึกและเรื่องนึกถึงบุญนะให้เป็นดวงบุญที่ใสสว่างนะ อยู่ที่ศูนย์กลางกายกันสักครู่หนึ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่าน ได้ตรัสอานิสงส์แห่งการถวายที่พักที่อาศัย ที่ใช้สอยปฏิบัติธรรม ไว้ถึง5ประการคือ ผู้ที่ได้ถวายที่พักที่อาศัยนั้น ย่อมได้อานิสงส์ กับเนื้อนาบุญที่ได้มาใช้สอย เหล่าพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ได้มาใช้สอยที่พักที่อาศัยที่ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้ ย่อมได้ทั้งอายุ ได้ทั้งวรรณะ ได้ทั้งสุขะ ได้ทั้งพละและได้ทั้งปฏิภาณไหวพริบ ท่านทานบดีที่ได้ถวายนั้นก็ย่อมได้อานิสงส์แห่งนี้ด้วย คือได้ทั้งที่สุดแห่งอายุ ได้ที่สุดแห่งวรรณะ ได้ที่สุดแห่งพละ ได้ที่สุดแห่ง สุขะ ได้ที่สุดแห่งปฏิภาณแล้วได้ธนสารบริวารสมบัติเช่นเดียวกัน
อาคารสถานที่ปฏิบัติธรรมในครั้งนี้นั้น จะสามารถจุพระได้ถึง 1,000 รูปเลยทีเดียว เหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ได้ใช้สอยพื้นที่ปฏิบัติธรรมนี้นานสักเพียงใด คุณโยมปุญญนุชธัญพัฒน์ ก็ย่อมได้บุญบารมีที่เกิดขึ้นนั้นนานเพียงนั้นเช่นเดียวกัน เหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ได้ประพฤติปฏิบัติธรรมได้เข้าถึงธรรมะถึงเพียงใด คุณโยมก็จะเข้าถึงธรรมะ และได้อานิสงส์แห่งบุญบารมีธรรมที่เกิดขึ้นนั้นก็เพียงนั้นเลยทีเดียว ก็ขอให้คุณโยม ปุญญนุชธัญพัฒน์ได้ปลื้มปิติและภาคภูมิใจ ที่เราได้มาสั่งสมบุญในช่วงวิกฤตโควิดในครั้งนี้ ที่เป็นช่วง หาพระปัจจัยสีนั้นมาทำบุญได้ยากเย็น ดังนั้นก็ให้ปลื้มปิติใจ เพราะบุญนี้จะเป็นผลบุญมหาศาล ผลบุญที่จะติดตามตัวคุณโยมไปข้ามภพข้ามชาติไปเลยทีเดียว คณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณ ปุญญนุช ธัญพัฒน์มาอีกครั้งหนึ่ง และพร้อมกันนี้คณะสงฆ์จะได้พร้อมใจกันตั้งจิตอธิษฐาน โดยอาราธนาบารมีธรรม แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย พระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบุญบารมีธรรมของมหาปูชนียาจารย์ คือพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ และคุณยาอาจารย์ รวมทั้งบุญบารมีธรรมของเหล่าคณะพระภิกษุสงฆ์และสามเณร ที่ได้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมกันด้วยดีเสมอมา รวมกระทั่งบุญบารมีธรรมของคุณปุญญนุชธัญพัฒน์ที่ได้ตั้งใจสั่งสมไว้ดีแล้วในอดีตและได้มาสั่งสมบุญกันในวันนี้ ก็ขออำนาจบุญบารมีธรรมทั้งหลายเหล่านี้จงมาประมวลเรากันเข้า ให้เป็นตบะเป็นเดชะเป็นภวะปัจจัย ส่งผลดลบันดาลอภิบาลคุ้มครองปกป้องและรักษา ให้คุณโยมปุญญนุชธัญพัฒน์และครอบครัว ทั้งบริษัทบริวารญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายและผู้ร่วมอนุโมทนาบุญมาทุกๆคน จงเป็นผู้ปราศจากเสียซึ่งสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย อุปัทวะอันตรายใดๆก็อย่าได้มาพ้องผ่าน ให้มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยืนนานในโลกงบวรของพระพุทธศาสนา ให้เจริญยิ่งด้วยอายุ วรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ คิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใด อันไปในทางที่ชอบประกอบด้วยผลบุญกุศล ก็ขอให้สำเร็จผล ดังกมลที่มุ่งมา่ปรารถนาไว้ดีแล้วตั้งใจไว้ดีแล้วจงทุกประการ ในเมื่อถึงคราวหลับตาเจริญสมาธิภาวนาก็ขอให้มีใจหยุดใจนิ่ง ได้ปฏิบัติธรรมได้โดยง่ายโดยสะดวกและบรรลุไว ให้เข้าถึงพระธรรมกายภายในได้โดยง่าย ให้บรรลุมรรคผลนิพพานได้โดยง่ายโดยเร็วพลัน จงทุกประการเทอญ
สาธุ
ก็ขอให้คุณโยมได้ตั้งใจ กรวดน้ำอุทิศแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสหาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังขิปเมวะสมิชตุ สัพเพปุเรนตุสังกปหา จันโทปนรโสยะถามณิโชติราโส ยะถา
สัพพีติโย
วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที คายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที คายุโกภวะสัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีที คายุโกภวะอภิวัฒนาสี ลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภ รังรัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสาธุคาโร คพยาเว ราโสกาสตุจุปัทวา เนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทธิทานังลาภังโส ทิภาคยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโภ คังวุธิจยสวาสตวาสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเว นะสัทธาโส ทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเว นะสัทธาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเว นะสัทธาโสทิ ภาวันตุเต
สาธุ
ก็เราคณะสงฆ์ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะ
สาธุ
เดี๋ยวตั้งใจสวดมนต์บูชาพระโดยพร้อมเพรียงกันนะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตา ธัมโม ธั มมังนะมัสสามิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่าน ตั้งใจกราบท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันครับ กราบ กราบ กราบ